อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ตาม พรบการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้ความหมายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหมายถึง อุตสาหกรรมที่จัดให้มีหรือให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร โดยมีค่าตอบแทนรวมถึงธุรกิจเกี่ยวกับด้านการบริการ ความสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หนึ่ง ด้านระบบเศรษฐกิจของประเทศ เป็นแหล่งที่มาของรายได้ในรูปของเงินตราต่างประเทศ ช่วยสร้างอาชีพใหม่และการจ้างงาน ก่อให้เกิดการกระจายรายได้ ก่อให้เกิดการกระตุ้นการผลิตสินค้าด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศ สอง ความสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่อทรัพยากรการท่องเที่ยวหรือสิ่งแวดล้อม เกิดการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวของชาติให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว เกิดการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวของชาติให้คงอยู่ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว เกิดการหวงแหนและหาแนวทางในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวตลอดไป สาม ด้านสังคมและการเมือง ส่งเสริมความเจริญทางด้านการศึกษา สร้างความเจริญทางด้านโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่น ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแผนการประกอบอาชีพของประชาชน สี่ ด้านวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของประชาชน เกิดการเผยแพร่วัฒนธรรมของชาติให้เป็นที่รู้จัก เกิดการหวงแหนความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เกิดการแลกเปลี่ยนและสร้างความเข้าใจในความต่างวัฒนธรรมในแต่ละชาติ องค์ประกอบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หนึ่ง นักท่องเที่ยว สอง ทรัพยากรทางการท่องเที่ยว สาม โครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการด้านการเดินทางท่องเที่ยว สี่ องค์กรภาครัฐ ห้า องค์กรภาคเอกชน หก เจ้าของหรือประชาชนในท้องถิ่น ธุรกิจบริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หนึ่ง ธุรกิจนำเที่ยว สอง ธุรกิจโรงแรมและที่พัก สาม ธุรกิจร้านอาหารภัตตาคาร สี่ ธุรกิจขนส่ง ห้า ธุรกิจขายของฝากและของที่ระลึก หก ธุรกิจนันทนาการ
ธุรกิจนำเที่ยว คือ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยว หรือเดินทางไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่น โดยจัดให้มีการบริการหรืออำนวยความสะดวกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่ มัคคุเทศก์ การเดินทาง ที่พักแรม องค์ประกอบของธุรกิจนำเที่ยว หนึ่ง นักท่องเที่ยว สอง ทัวร์โอเปอเรชั่น สาม การขนส่ง สี่ แหล่งท่องเที่ยว ห้า ที่พักแรม ประเภทของธุรกิจนำเที่ยว แบ่งออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง โดเมสติก ธุรกิจนำเที่ยวในประเทศ สอง อินบาวด์ ธุรกิจนำเที่ยวที่นำนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศ สาม เอาท์บาวด์ ธุรกิจนำเที่ยวที่นำนักท่องเที่ยวภายในภายในประเทศไปท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างประเทศ ธุรกิจที่พัก โรงแรม สถานที่จัดพักเพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยว นักเดินทางได้เข้ามาพักอาศัย ชั่วคราว แบ่งได้หลายประเภท เช่น โรงแรม เกสต์เฮาส์ รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ ที่ตั้งแคมป์ บ้านรับรองของอุทยาน บังกะโล เป็นต้น ธุรกิจการคมนาคมขนส่ง สามารถเดินทางได้สามเส้นทาง คือ หนึ่ง ทางบก แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ รถยนต์โดยสารสาธารณะ และรถยนต์ที่บริการ สอง ทางอากาศ สาม ทางน้ำ ธุรกิจร้านอาหารและภัตตาคาร สามารถแบ่งได้สองประเภท หนึ่ง อาหารไทย แบ่งตามภูมิภาคได้ดังนี้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ สอง อาหารนานาชาติ เป็นอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ ธุรกิจนันทนาการ เป็นธุรกิจที่สร้างบรรยากาศให้กับนักท่องเที่ยวเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เช่น สวนสนุกต่าง ๆ สวนสัตว์ หรือกิจกรรมนันทนาการที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
ธุรกิจจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึก เป็นธุรกิจที่มีเพื่อจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองหรือของพื้นที่จังหวัดแหล่งท่องเที่ยวนั้น ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและธุรกิจนำเที่ยว มีความสำคัญต่อประเทศ เพราะนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้น จึงทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนภายในประเทศ และยังสร้างผลประโยชน์ให้แก่ชุมชนในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่าง ๆ อีกด้วย